อากาศอายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใต้วงแขนหรือว่าชาวบ้านเรียกเลยรักแร้รักแร้ดำรักแร้มีหนังไก่ หรือที่สำคัญเลยนะคะ คือเรื่องของกลิ่นตัว เออ แล้วพอยิ่งไม่มั่นใจเราก็ยิ่งใส่ชุดปิดมากกว่าเดิม
เชิญเลยครับ
ทีนี้ออร่ามันก็ยิ่งหดหดลง
ไปเลยครับ
ก็เลยบอกว่า
เนี่ยเหมือนกันไม่มีตรงนี้เลย
ฉันไปเจอครีมตัวหนึ่งจากคลินิกที่ดังมากๆที่ชื่อว่ากังนัมคลินิกและที่ครีมมา
อ่ะโอเคก็กล้องกล้องออกไปก่อนเลยฮะ ทางตำรวจก็มาแล้ว
หมอเขาทำเองให้แฟนเขาใช้หลังคอดำหน้าท้องลายเขา
คุณอายาภาอิสริยาถากูลใช่ไหมครับ หมายเลขประชาชนหนึ่งแปดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สามหนึ่งสามห้าเจ็ดเนาะ ครับผมร้อยตำรวจเอกมัธยันกงจักรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสนทองหล่อนะครับ อ่าคุณอายาภาเนี่ยมี หมายจับนะครับตามหมายจับ ศาลแขวงนครศรีธรรมราชที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสองห้าหกสี่นะครับลงวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ นะครับระหว่างร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์เรียบร้อยนะครับ รองสารวัตรสอบสวนสภ.นครศรีธรรมราช หมายถึงผู้กำกับสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับด้วยนางสาวอายาภาอิสริยาถากูล ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ
ค่ะ
กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านางสาวอายาภาอิสริยาถากูล ได้หรือน่าจะทำกระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านจับตัวนางสาวอายาภาอิสริยาถากูล
เจ้าที่อยู่ในขั้นตอนจับกุมตัวอย่าเพิ่งเข้ามา
นะครับ ไปส่งที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนะครับภายในอายุความสิบปีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ กันยาหกสามแต่ไม่เกินวันที่ยี่สิบกันยาเจ็ดสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอายาภาจะต้องถูก จับตัวนะครับแล้วก็ควบคุมตัวไปที่สน.ทองหล่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณอายาภาเนี่ย มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การอาจจะเป็น
ขอให้การค่ะ
อ่าคำให้การอาจเป็นพยานหลักฐานยืนยันกระทำกระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
มีสิทธิ์จะพบหรือปรึกษาทนายความนะครับ และมีสิทธิ์แจ้งให้ญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจทราบถึงการจับกุมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตควบคุมตัวไปที่สน.ทองหล่อนะครับ
อันนี้สื่อมวลชนหรือเปล่าคะ ขอฝากหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเชิญครับ
ขอสักนิด
ได้ครับได้ครับ
นี่อันนี้เลยฮะนี่เลยฮะอ่ะฝากเลย
นึงนะคะ ขอสักนิดนึงนะคะ
ฝากเลย
คือวันนี้นะคะในเรื่องของดิฉันเนี่ยดิฉันขอให้เป็นเคสตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ตกเป็นจำเลยสังคมโดยนักเลงคีย์บอร์ดกลุ่มหนึ่งนะคะที่พยายามที่จะ discredit ผู้อื่นนะคะ ในเรื่องทุกอย่างเนี่ยดิฉันพร้อมพร้อมที่จะต่อสู้ในชั้นศาลค่ะว่าดิฉันไม่ผิดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามจนจบแล้วกันแล้วก็ในส่วนของการเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดมาจนถึงวันนี้นะคะตัวดิฉันเองเนี่ยฉันพลาดค่ะไปดักขานะคะผู้ที่มีอิทธิพลที่หากินกับวัดนะคะในจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่ง อยากให้นักข่าวแล้วก็พี่ๆพี่น้องโซเชียลเนี่ยช่วยกันขุดด้วยค่ะว่าความจริงเบื้องหลังผู้บงการเบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยคือใครนะคะคนที่หา กิน กับสี่ครูต้นโนรานะคะที่วัดเขียนบางแก้วโดยการใช้บัญชีส่วนตัวสร้างเฟซปลอมสร้างเฟซปลอมเพจปลอมนะคะในการที่ใช้บัญชีส่วนตัวให้คนร่วมทำบุญแล้วก็เรียรายดิฉันก็ตกเป็นเหยื่อค่ะมีหลายท่านตกเป็นเหยื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดชื่อดังเจ้าอาวาสชื่อดังวัดชื่อดังที่อำเภอสิชลนะคะก็โดนไปหลายแสนแล้วก็มีในส่วนของคนที่ชื่อหอหีบนำหน้านะคะกรุงเทพมหานครก็โดนไปหลายแสนเขาก็พร้อมให้ข้อมูลอยู่นะคะแล้วก็ตัวแม่ค้านะคะชื่อดังค่ะนามว่าคอควายนะคะที่ตลาดหัวอิฐนะคะนครศรีธรรมราชเขาก็โดนไปเยอะค่ะแล้วก็มีหลายๆท่านหลายๆวัดนะคะที่เป็นผู้เสียหายตอนนี้ดิฉันยอมค่ะวันนี้ยอมพังนะคะต่อให้มีเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้หรือว่าจะจบชีวิตในวันนี้ดิฉันก็ยอมค่ะแต่แลกกับการที่อยากจะให้ทุกคนช่วยในเรื่องของปราบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามงกุฎนะคะแห่งเมืองนครที่ทุกวัดและนักบุญต้องระวังค่ะฝากด้วยนะคะถ้าเป็นลูกหลานโนราชาวใต้ด้วยกันฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่องนี้ฉันฉันต่อสู้สุดความสามารถค่ะแล้วก็มั่นใจว่าเรื่องนี้ตัวเองไม่ผิดค่ะ
คุณดาวครับที่ที่เราพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะสาวไปให้ถึงคนนั้นคนนี้เนี่ยอันนี้เรามีพยานหลักฐานบ้างไหม
ขอบคุณค่ะ มีพยานหลักฐานครบค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยค่ะ
และยินดีจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ยินดีค่ะทุกอย่าง ค่ะ
พร้อมเปิดหน้าสู้แล้วเพราะว่าเรามาถึงขนาดนี้แล้ว
สู้ค่ะสู้ค่ะตายก็ยอมค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ใครเปิดให้ขออนุญาตเปิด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 ประตูให้หน่อย
เปิดประตู
ดังเปิดประตู
ครับ เปิดตรงไหนครับมีบัตรไหม
เอาค่ะ
เปิดเปิดเปิดเลยเปิดเลย เชิญครับ
ไม่เคยมีการแบบว่ามีการแจ้งครั้งหนึ่งที่สุราษฎร์แล้วก็
ข้างล่างนะครับ
ให้บอสไปเหรอ
แต่เดี๋ยวผมลงลงไปส่งก่อน
ไปสิ ไปสิอาม
ตามไปตาม
ผู้เสียหายเชิญค่ะ
โอ้ เอาเอาไปก็ได้ โอเคโอเค โอเคพี่พี่พี่โอเค
ไม่มีค่ะ
ไปดูไปไปลงหมดเลย ดีขึ้น
ไปแล้วใช่ไหม ไปยัง
ยังยัง
อยู่ไหน รถอยู่ไหน
อ๋อต้องขึ้นคันนี้ต้องขึ้นคันนี้
ไม่ได้กังวลใจอะไรเลยไม่ได้กังวลใจอะไรเลย
รู้ไหมว่า
ไม่รู้ตัวเลยพี่เพราะว่านักข่าวเขาไปก็เป็นคนโรงพักมาแล้วก็เมื่อวันศุกร์ก็ไปโรงพักมา
อันนี้
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีก็ปกติ
อันนี้เขาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะพี่
เพิ่งรู้ตอนที่นั่งอยู่ในรายการเนี่ย
เพิ่งรู้ตอนที่จบรายการเลย
ตรงบันไดพี่ บันไดหลังนะบันได
อะไรนะคะ
ตอนนี้โดนข้อกล่าวหาอะไรบ้างคะ
รู้สึกว่าพี่พี่พี่จะมาช่วยดูเรื่องฉ้อโกงค่ะ
อยากจะบอกอะไร
ผู้เสียหายผู้เสียหายนี่อ๋อฝากฝากประเด็นนิดนึงนะคะขอให้นักข่าวไปไปตามผู้เสียหายที่เขาอ้างว่า ยี่สิบ คนให้ด้วยค่ะแล้วก็มันมีมันมีประเด็นที่บอกว่า ยี่สิบ กว่าล้านนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วย
มาด้วยกันอันนี้ไปที่ไหนคะเนี่ย
สอนอทองหล่อ
อามขึ้นรถพี่ไปเลยขึ้นรถตำรวจไปเลย พี่แบบพี่เอาอามาให้ อาไป
นั่งรถตำรวจไปดิขึ้นรถตำรวจไปดิขึ้นรถกระบะไปเนี่ย
ไปเลยเหรอ
ขึ้นไปเลย สภาพมึงอะช่างภาพมึงมาแล้ว
ขึ้นไปเลย
ช่างภาพมึงมาแล้ว
ไม่ทัน ที่ไหนคะ ไปไปไปสอนอตำรวจนะพี่พี่
ไปไป ไปดิ เอาโทษครับ
พี่โทรบอกพี่ไม่ได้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  พี่หนุ่มลงมาส่งลงมาส่งลงมาส่ง ตกเว้ยระวังตกเว้ยเออยืนยืนเดี๋ยวรถตก เออไม่ทันอ่ะ
น้ำใช่น้ำใช่ใช่
ขี่รถเหรอ
เดี๋ยวให้ไปไหนรถรถไง
ต้องรอบ๊ายบาย
ผู้เสียหายอยู่รถ อ๋อรถเข้ามาแล้วไง รถ อยู่ไล่อยู่ไล่ไปสวอปอยู่ไล่ไปสวอปไป
เออไปสวอป
เรื่องวันนี้
ระวังไงท้อง
ระวังตกระวังตก
พูดไหมพูดพูดว่า ขึ้นรถไปใช่ไหม เนี่ย ไปสอนอไหน พูดเลยกับ สอนอเหรอ
ไปทองหล่อก่อนครับ
ทองหล่อก็ไม่น่าจะไกล
ไปทองหล่อก่อน
ทันมั้งสัมภาษณ์ที่ได้สัมภาษณ์ว่าผม
ต้องไปทองหล่อป่ะพี่
ไม่เดี๋ยวเขาส่งตัวไปนู่นเลยป่ะ
ขณะนี้ตำรวจได้คุมตัว ผู้ทำความผิดนะครับ ก็คือคุณนายดาวเนี่ยไปที่สภอาสนทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทาง ผู้เสียหายก็กำลังจะเดินทางกลับไป รอที่สภนครศรีธรรมราชนะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ